สวัสดีครับอยู่กับผมนะเช่นเคยโบ๊ทกับคุณยุนคุณเชคแล้วก็น้องคีดนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังไม่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เข้าใจเลยอ่ะ
เราเรามาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Secret Secret อะไรนะฮะ Secret อะไรวะ
ปันเจ
มีเก็บบอลเจ
บอนโจพอนโจ Secret Poncho นะฮะอะไรก็ไม่รู้อะครับมันอ่านไม่ออก
มีเก็บบอลเจ มีเก็บบอลเจ
เรายังไม่เป็นเลยอะบังคับเรามาเล่นเนี่ย
มีเก็บบอลเจ
Secret Poncho แน่นอนจริงอะ
เกมมันเทพเกมมันเทพ
ดัดจริตนิดนึง
<laughs> โอเค เริ่มเกมแล้วฮะเกมแบบงงๆนะครับ
เฮ้ยเปลี่ยนคู่ด้วยมีเปลี่ยนคู่ด้วย
มีเปลี่ยนคู่ครับผม มีเปลี่ยนคู่เล็กน้อยฮะ ช็อต showdown ครับ showdown in หนึ่งนาที โอเคมาละ โอ้โหเสียงปืนมาแต่ไกลครับ
ผมเล่นไม่เป็น
เยี่ย
แดงแดง
ชื่อชื่อเกมอะไรครับชื่อเกมอะไรครับ
เดี๋ยวไล่ฆ่าเดี๋ยวไล่ฆ่า
ชื่อเกมอะไรนะ
Secret Poncho
<laughs> Secret Poncho
อย่างฮา
เพื่อนๆอาจจะงงนะครับเดี๋ยวเอาเอาชื่อในชื่อในคลิปแล้วก็ไป
เป็นเกมที่
search ใน Google เอาเองแล้วกันนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันอ่านว่าอะไร Secret Poncho Poncho ที่อย่างเนี้ย
เออเออระเบิดระเบิดต้องคิดเออ เป็นไรเนี่ยมั่ว
โอ้ยทำไมทำไมเพื่อนเช็คมันทำไมเพื่อนเช็คตีแรงจังอะเพื่อนไม่เอานะเพื่อน โอ้โหโดนคุณยนต์เออ เรียบร้อยครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับคุณยืนข้างหลังครับคุณเช็คเลือดเหลือหน่อยเดียวแล้วคุณยืน คุณยืนคุณเช็คคุณเช็คเออมีเพิ่มพลังด้วยเหรอเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับฝากลูกเมียเขาด้วย
อุ้ย
เออ
ฝากลูกเมียข้าต้องไปถึงนู่นเลยนะเนี่ยไปถึงญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
ไปแล้วต่อต่อเฮ้ยนายนายเพิ่มพลังยังไงอ่ะหรือว่าเป็น skill อ่ะ
ไม่เพื่อนมันเป็น skill ของตัวเพื่อน
เช มีงี้ด้วยแล้วตัวเรามี skill อะไรบ้างวะ skill อะไรวะเฮ้ย
คิดโยนระเบิดไปต้องคิดโยนระเบิดไป
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
อ่าเพื่อนอย่า อย่ามาห้าวเรานะเพื่อนเรายิงไส้แตกนะเพื่อน
ใจเย็นเพื่อน
มาห้าวเรา
โอ้ยโอ้โดนโดนเอื้อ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 
โอ้ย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 
เอื้อโอ้ทำไมเพื่อนไม่เอานะเพื่อนไม่เอานะเพื่อนไม่เอานะเพื่อน ไม่เอานะเพื่อนอีกทีเดียวอีกทีเดียวคุณยุนอีกทีเดียวเอื้อ คุณยุนจัดการเอาคิดด่วน เอื้อ เอาแล้วไงงานเข้าแล้วครับคุณยุน อุ้ยระวังระเบิดนะครับ คุณยุนระวังระเบิดครับ อ้าวโดนระเบิดตาย สตันออกสตันเฉยๆตกใจก็โดนระเบิดตายอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่จะตายแล้วพี่จะตาย
โอ้ยคุณยุนคุณยุนตามครับคุณยุนไม่เอา คุณยุนจัดการครับคุณยุนจัดการด้วยฝากด้วยครับเฮือ เอาละฮะระวังระเบิดนะครับ คุณยุนเขาลากอะไรไปอ่ะคุณยุน จะปีนเขาเหรอ
แต่ลาก
อ๋อแต่ เอาละเอ้ยทำไมผมปรับจอไม่ได้เออเออเออ
Yes
เออ เรียบร้อยครับโอ้โหสโลอย่างเมามันเนี่ย เอาแล้วไงฮะ
เกมนี้แจกฟรีบน พี เอส Store นั่นเองฮะ
ใช่ครับ
โหลดเล่นได้
รีบเลยรีบเลยรีบเลย
รีบเลยนะเพื่อนๆที่ดูคลิปรีบเลยนะครับก่อนสิ้นปีนี้นะครับ
แล้ว
นะฮะจากราคาประมาณ สามแสน บาทนะครับแจกฟรีนะครับผม
สิ้นเดือน
ระเบิดครับคุณยุทธระเบิดครับ
ถุย
เอ่อถ้าว่าเราจะหลบนะเรากดอ่า L กด แอล สอง ใส่ตรงพวกหินพวกอะไรมันจะหลบให้เรานะเข้าใจเปล่า
แอลสองเหรอ แอล สอง แอล สองเออว่ะ
โอ้โหคิดมันหลบเก่งเว้ย
โอเค อ้าวกระโดดไม่ได้เอาชิบหายละ อุ้ยคุณยุน เฮือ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  เฮือ เฮือคุณยุนจัดการคุณยุนเรียบร้อยเฮือเอาฝากลูกเมียเขาด้วย
คุณคุณจะเอาแส้มาฟาดนะ
คุณยุน คุณยุนเอาแฟนฟาดโคตรโหดอ่ะ
อืม
โอ้โหไม่ธรรมดาครับคาวบอยครับคาวบอยฮะ อ้าวทำไมมันปรับดูเพื่อนไม่ได้อ่ะกดปรับดูไงอ่ะ
กดกด อาหนึ่งเพื่อน
อันหนึ่งโอเคก่อนหนึ่งโอเคโอเคโอเค โอ้โหคุณยูนิเฟ่ฟาด ดื้อนักเหรอดื้อนักเหรอบอกแล้วให้ไปโรงเรียนบอกให้ตื่นไปโรงเรียนดื้อแล้วใช่ไหมดื้อใช่ไหม ดื้อแล้วใช่ไหม บอกแล้วตอนเช้าให้ตื่นเช้าเช้าไม่ยอมไปโรงเรียนเหรอไหนมาให้มาให้ฟาดซะดีๆมาให้ตีซะดีๆโอ้ยตีทะลุด้วยอ่ะ ตีทะลุช่องเลยอ่ะ
เออมันตีทะลุตัวตัวที่อยู่มันตีทะลุ
เฮ้ยไม่ธรรมดา ระวังนะ คุณยุนตีทะลุบ้านเลยครับ
ต้องบวกมันต้องบวกมันต้องบวก
คุณยุนตีทะลุบ้านเลยครับ
โอ้ยพี่ดูสายผมด้วยสายผมไม่ได้สายบวก
คุณยุน เจ็ดสิบห้าวิครับหนึ่งนาทีครับเอาแล้วไงฮะเอาแล้วเอาแล้ว เพลงเงียบแล้วครับตอนนี้เพลงเงียบแล้ว เอ้ยติดติดติด อุ้ยมีตีระเบิดด้วย อุ้ยตีเฮือ เฮือ
ตีทะลุอ่ะ
ใช่โคตรโหดอ่ะ ผมเพิ่งรู้นะว่าคุณยุนตีทะลุเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย เกมชื่ออะไรนะครับเกมชื่ออะไรครับ Secret Poncho นะฮะ
<laughs> ไม่มีอารมณ์อยู่ตอนนี้
<laughs> เอาละฮะตอนนี้เรากำลังดูถ่ายทอดสดนะครับ อีกประมาณครึ่งวินาทีนะฮะ อุ้ยบัวครับ เรียบร้อยครับ คุณยุน
อุ๊ย
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ทัน
ไม่ธรรมดา เรียบร้อยครับ
ถึงกับถึงกับเงิบครับถึงกับเงิบ
ก็ไม่ยอย
ถึงกันเนิบครับผม
ตัวนี้ไม่เทพเลยอ่ะ
นี่ แม่ โอ้โหไร้กาดครับ โอ้โห
โหนี่มันสาย
Secret Poncho
ซี
ต่อต่อต่ออีกสักแมปครับ
มามาเพื่อท่านผู้ชมบอกว่าอยากจะลองดูอีกสักแมตช์นะไม่รู้ว่าเกมอะไรนะคะ โอเคไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูอีกแมตช์หนึ่งนะไม่รู้ว่าเกมอะไรเหมือนกัน
ออกเลยออกเลยออกไปเปลี่ยนตัวกันไปไปไม่ work เลยตัวนี้ช้า
ทำไม
มันบอก
ก็ช้า
มันบอก stop มันบอก waiting for lobby host อ่ะ เพื่อนหายไปไหนเหรอเพื่อนออกไปเหรอ
ใช่
ยังยังเข้ามาละ
โอเค
ออกเลยออกออกจาก
อินไว้มาด้วยนะ
ตรงเนี้ยให้เป็นเข้าไปล็อบบี้อ่ะเพื่อนออกจากตรงเนี้ย เออเข้าไปล็อบบี้ให้หมด
อินไว้มาด้วยนะ พี่ไล่
โอเค
ได้ได้พี่เดี๋ยวพี่อินไว้ไป
เอสรีพุทชั่นไอ้รีพุทชั่นไอ้รีพุทชั่นเนี่ยมันคืออะไรอะหนึ่งพันอะ
เกม
อะไรหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพันเนี่ย
เดี๋ยวนะผมขอดูดูนิดนึงว่าตัวนี้เป็นเป็นเกม
ถ้าเกิดเรากด clear new เนี่ยมันจะสร้างตัวใหม่ให้เราแล้วมันจะลบตัวเก่าไหม
ไม่ลบไม่ลบไม่ลบ
ตัวผมเนี่ยแหละ work สุดแล้วสำหรับหมี แล้วมันอัปเดตตัวยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรคือห้าร้อยเวนเต็ดอ๋อค่าหัวเราห้าร้อยครับ
เออ
ค่าหัวเรา
และไออันข้างล่างอ่ะพี่อันข้างล่างอ่ะไม่บอกอะไร
หนึ่งพันเหรอ
reputation อ่ะเออนั่นแหละ
เออเหมือนก็เป็นนี่นี่ป่ะ ถ้าเกิดว่าค่าความดีป่ะ ค่าความดีหนึ่งพันเอ้ยค่าค่าหัวต่อไปอ่ะหนึ่งพัน เหมือนกับว่าถ้า level up อ่ะ
อ๋ อ
มันจะมี level up อ่ะ กดสามเหลี่ยมอ่ะ กดสามเหลี่ยมน่าจะเป็นขีดสีเหลืองๆมั้ง คือถ้าเกิดสีเหลืองๆเต็มน่าจะเป็น level up อะครับ
อ๋อ
มันจะเปลี่ยนเป็น petty ไอ้ criminal อ่ะ มันจะเปลี่ยนจากตอนนี้เราเป็น petty เฉยๆใช่ไหมไอ้ petty มั้งเออ ที่เป็นโลโก้ไอ้ที่เป็นชื่อด้านซ้ายด้านด้านล่างของรูปทางขวามือน้องคิด มันจะเขียนว่า petty ใช่ป่ะ
เข้าใจง่ายดีระบบ
ลอง ลองออกมาข้างนอกอ่ะมันจะมีเขียนบอก
พร้อมกันแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมพร้อมกันแล้วหรือยัง
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เล่นไปเล่นมาระบบิเข้าใจง่ายดี
เดี๋ยวส
ใช่ไม่ยากครับไม่ยาก
ระบบระบบไม่ยาก ผมไม่ชอบเกมระบบยากนะทำซับซ้อน เกมนี้เรียบง่าย
ก็เกมนี้เล่นเป็นออนไลน์อย่างเดียวนะครับ จะไม่มีเป็นแบบอ่า single player นะครับ
เพื่อนเพื่อนผมเป็นคนสร้างเองแหละ เพื่อนผมเป็นเอออย่าลืมนะฮะมาม่าไวๆหมูสับนะ
โอเค อร่อยมากเลยครับ <coughs>
ไปวนมาเนี่ยก็โฆษณาแต่มาม่าเขาอยู่เนี่ย
อร่อยทางปากลำบากทางตูดครับ
<laughs> ถ้าอินไว้มาแล้วบอกนะเพื่อน
กินไว้ไปแล้วเพื่อนนี่ไว้ไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวขอดูอินไว้นิดนึงนะฮะ
ตอนนี้น้องสองน้องคิดเข้ามาแล้ว
หกนาทีที่ผ่านมา
นี่อะไรเนี่ยตัวใหม่เหรอเดี๋ยวก็เจอตัวผมเนี่ยตัว ขั้นเทพของการ วางระเบิด
เราลองเราลองนี่เพื่อน
โอเค
nomination ลองลองลองดูไหม
ได้นะ ได้นะ
มันเป็นการยึดพื้นที่นั่นเอง
ไป อินไว้เลย
ก็น่าก็น่าจะสนุกมันก็ตายเกิดนะพี่คิดว่า
มันเป็นการยึดพื้นที่ก็ต้องตายเกิดอยู่แล้วครับ
คุณโบ๊ทอินไว้ดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
ยังไม่เห็นคุณยูขึ้นล็อบบี้เลยอ่ะ
อ่ะขึ้นตรงไหนอ่ะ
ไม่ถ้าเราเข้าเกมมันจะโชว์ว่าคุณยูล็อบขึ้นล็อบบี้แต่นี่ยังไม่โชว์
ขึ้นไหมครับ
ให้ลองลองให้โบอสอินไว้ไป
ผมอินไว้คุณยืมมาแล้วนะ
มันมีอวตารให้ซื้อด้วยนี่
ใช่ครับ ซื้อผ่าน store เลยครับ
skin อวตารเนี่ยมีพวกแต่งตัวใหม่ๆเท่ๆ ก็ไม่มีอะไร ก็ระบบเข้าใจง่ายดี
โอเค คุณยืมมาแล้วครับ
เริ่มเลย
อ่าฮะ Search format ครับผม Map Salon เหรอ
กดแบบเลยครับกดแบบเลย
มี map เดียวเหรอเพื่อน
เอาเอาเอา map trailer เพื่อน มาเข้าไปโหวตดิแล้วเอา map สุดท้ายดิ
Map สุดท้ายเหรอ
เทรน
โอเค Train Wreck กันนะ
ริก
Train Week Train Wreck อะไรนะ
อ่า
Train รถไฟล้มเหรอ
อือหือ ตั้งชื่อออกมาได้เนาะ
ใช่ปะวะ
นี่ ยังไงก็สู้ตัวผมไม่ได้หรอกไข่ก็ตุง
โอ้โห แน่นอนจริง
เราเล่นดาบเนี่ย
โอ้โห โอ้โห อ่ะรอบนี้คุณยูไม่ใช้แส้แล้วเหรอ
เดี๋ยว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 
อ๋อแสดงว่าคุณยูนเมื่อกี้คุณยูนเป็นคนจีนใช่ไหมครับ ใช้แส้
อ๋อนั่นไงนั่นไงใครใครตายสิบห้าก่อนคนนั้น
ใช่แล้ว
ไงแฮะ
แพ้
โอเค
ไหนวะ
อยู่สายอยู่สายอยู่สาย
ด่านที่อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็น
อ๋อ ยึดโดมิเนครับ น่าจะเป็นยึดธงมั้งครับ
เออเนาะ
ใช่ปะวะ ไม่รู้อ่ะ โอ้ยต้องคิดต้องคิดด้านนี้ต้องคิดช่วยพี่หน่อยสองหนึ่งแล้วเนี่ย
พี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อนพี่วิ่งก่อน
โอ้ย
อยู่เข้ามาทำไม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกันยังไงอะ
อยู่เข้ามาทำไม ทันไม่ได้เพื่อนมันจะบวก
ชิบหายละ โอ้ยโดน โอ้ยโดน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ยฟันก็ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราเลือกอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ทำไมฟันก็ไม่ได้อะ เอ้าอะไรวะ เดี๋ยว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  <laughs>
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ้าวโอ้โหโดนโดนโอ้โหโดนลุมครับโอ้โห ไม่ธรรมดาฮะอ๋อที่เขาเล่นเขาใช้ปืนกันใช่ไหมเนี่ย อ๋อเกิดได้เรื่อยๆครับ
เรามาใช้ดาบกันเพื่อน
ตายได้ห้าครั้ง
พี่ผมโดนระเบิดตัวเองเป็นไรไหมอ่ะ โดนระเบิดตัวเองเป็นไรไหมวะเนี่ย
น่าจะไม่เป็นไรมั้งครับ
อุ้ยโอ้โห เป็นสิครับ ไม่น่าลองเลยเลือดลดฟรีๆเลย
ฟันดีครับรออะไรอยู่ล่ะโอ๊ย เฮือเฮือมันไม่ยอมฟันน่ะรู้สึกว่าเราเล่นดาบมันมันมันต้องตีใกล้อ่ะ
อ่า สู้กับปืนไม่เดินดาบสู้กับปืนกับเพื่อนนาย
เอาดาบมาสู้กับปืนใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโดนอีกแล้วอื้อโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
อุ้ย แล้วมันไปยึดธงที่ไหนวะเนี่ย
มันไม่ต้องยึดครับเหมือนกับว่าห้ามตายปะตายตายพร้อมกันห้าครั้งติดต่อกันอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ถ้าถ้าใคร ใช่ใช่ถ้าตายพร้อมกันห้าคันเดียวกันคือแพ้
ใช่
ไม่พี่แต่หลอดมันไม่ขยับเลยเราฆ่าไปต้องตัวนะ
ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าน้องคิดตายอ่ะสมมติฝั่งน้องคิดตามจะเริ่มนับใหม่นะครับคือฝั่งใดฝั่งหนึ่งตายซ้ำอ่ะจะเริ่มนับใหม่นะครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคตอนนี้เริ่มนับเห็นไหมของพี่ตายเห็นปะ คือถ้าเกิดว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งตายอีกอ่ะมันก็จะเริ่มรีใหม่อ่ะ ต้องตายติดต่อกันโดยอีกสมมติฝ่ายน้องคิดกับคุณเช็คฆ่าพี่ตายหมดเลยห้าครั้งอ่ะคือถึงจะวินแต่ถ้าตายฆ่าตายสี่ครั้งแล้วพี่ฆ่าน้องคิดคืนอ่ะมันก็จะเริ่มนับใหม่ครับ
แต่ว่ามันไม่เห็นจะขยับอะไรเลยนี่
ไม่ขยับครับก็เมื่อกี้น้องคิด อ้าวเมื่อกี้ผมยิงผิดผมยิงพวกกันเอง อือ อือโอ้ยโดนลุมเอื้อ เรียบร้อยครับคุณยืนขวาตัวล่างก่อนตัวล่างก่อนคุณยืนตัวคุณเช็คก่อน <laughs> เฮ้ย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 โอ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 ้ย อุ้ยระเบิด
อุ้ย
เราคิดคิดลุมเลยเราคิดลุมเลย โอ้โหโดน
เฮ้ยมีลุมเลยด้วยมีลุมเลยด้วย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมีลุมเลยด้วย <laughs> งานเข้าแล้ว
ลุงเริง
คุณยูนวาครับ
ว้าย
จะบวกเหรอจะบวกเหรอ เอาลุมเลยลุมเลยลุมเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดโอ้ยโอ้ยติด เออ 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 เออโอ้ยติดโอ้ยโดนอะไรอ่ะ เรียบร้อยครับ
อุ้ย
เหมือนฝั่งแดงจะชนะป่ะ
แต่รู้สึกว่ามันแมปแมปมันจบไวเกินไปอ่ะ
แมตช์มันแมตช์มันสั้นป่ะ
ใช่ใช่
เออเรียบร้อยครับ ผู้ใดโดน
เราด้วยเพื่อนนายเนี่ยโหดจังเลยอ่ะ
เฮ้ยขอโทษทีเพื่อน คุณยุนจัดการอ้าวทำไมอ่ะ
หมดเวลา
เวลาหมด
อะไรวะ Sudden Death
ซาดันเดสด้วย
อ่าสุดท้ายแล้วครับ ใครคนใครใครถูกฆ่าตายก็คือ win เลยนะใครคือ ฝั่งไหนฝั่งใดฝั่งหนึ่งฆ่า ได้ก็คือชนะเลยครับ โอ้โหงานเข้าแล้วครับ
น้องคิดมาวางแผนกับน้องคิด
รอบนี้รอบนี้คุณยุน เรายังไงดี
โอ้ย
ระวัง
เอ้ยเรียบร้อยครับ อือคุณยุนคุณยุนจัดการคุณยุนจัดการ เฮือเฮือเฮือ เฮือโอ้ยโอ้ยหลบก่อนเฮือ
ว้าย
โหนงเอาปืนมาสู้ดาบนายเล่น
ถึงก็หลับเลยครับปืนสู้ดาบไม่ไหวฮะ ถึงก็นอนหลับเลยครับง่วงนอนฮะตัวละคร โอ้โหเคียวหนึ่ง domination ครับเรียบร้อยฮะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริง
โอ้โหเฮ้ยหนุกดีนี่หว่า
อ่าเพลินดีนะโอเค
หนุกหนุกหนุกเล่นไปเล่นมาหนุกครับ
ไปหาโหลดกันได้นะครับของ PlayStation โฟร์ นะฮะก็แจกฟรีอยู่ตอนนี้ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะครับ ฟรีนะฮะอย่าลืมนะครับเป็น PlayStation Plus เท่านั้นนะครับนะฮะก็ซื้ออะไรก็ได้
ต้องมี plus
ยังไงเดี๋ยวมาชมกันต่อ
Secret Photo
<laughs> Secret Secret Poncho นะครับโอเค ยังไงผมน้องคิด คุณเชคคุณยุนนะครับขอ ลาไปก่อนนะครับยังไงพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
Poncho.
<laughs> <laughs>
ต่อต่อ